Keytrue.
สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Five Nights at Freddy's นะครับหนึ่งนะครับผมวู้ฮู้นะฮะ ไม่อยากจะ cast เลยนะ <laughs> ก็มีคนยัดเยียดเข้ามานะฮะ ก็ขึ้นทำตรงหน้าจอนะครับ เป็นน้องคนหนึ่งนะครับผมอ่านชื่อไม่ออกครับ ไม่ได้อ่านนะคือแบบตอนนี้ไม่ได้อ่านเราเตรียมเอาไว้ผมเข้ามาเลยเข้ามา cast นะฮะเพื่อนแม่งขยันขยอจัดไป ลองดูอยากอยากลองดูเหมือนกันเกมนี้จะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ โอเคขอบคุณน้องมากครับที่ส่งเกมมาให้นะเอ่อจะขอบคุณดีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> โอเคเสียงแม่งดังมากเลยอ่ะกดเข้าไป เยี่ยม เป็นร้านเอ่อร้านพิซซ่านะฮะ มันคือแบบเป็นร้านพิซซ่าแบบกินพิซซ่าแล้วก็มีตุ๊กตาหุ่นอะไรอย่างงี้จากร้านนะนะจากหนังสือพิมพ์ <laughs> ไม่อยากเล่นเลย เอาสักสองคืนมานะน่ามาแล้วฮะภาคหนึ่งก็ภาพยังสองบิตอยู่นะฮะแบบสองบิตจริงๆด้วย <laughs> เฮ้ยแบบเหมือนภาพแปะไว้อะไข่แม่งโทรวะให้ตายอ่ะ
Hello? Hello, hello?
<laughs> เฮีย
Uh, I wanted to record a message for you
กวนตีน เนี่ยคนที่ข ยายอคุณแม็กนะ
to help you get settled in on your first night.
ฮะ เห็นกูแล้วไงเนี่ย
Um, I actually worked in that office before you.
สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วย
I'm finishing up.
โอเคครับ ก็เมื่อกี้ก็หลุดไปนะฮะ ผมก็ถ่ายคือแบบเกมนี้มันกด อี เอ็กซ์ ซี แล้วมันหลุดไปเลยนะฮะ ส่งซาวก็ไม่มีปรับ ไม่มีปรับนะฮะ เอ่อ option ไม่มีเลย
Hello?
วางแม่งหมันไส้ อ่า เราไม่ต้องฟังมันบ่นนะครับ ตอนนี้ครับ โอเค แคมป์หนึ่งเนี่ย แคมป์หนึ่งนะฮะ เอ หนึ่ง มีอยู่สามตัว แล้วก็พักไว้ก่อน ช่วงล่าท้าหมี สนับสนุนโดย IceSeed Gamer และ อี แม็ก ไง <laughs> ไอแม็กครับ ไง สบายดีป่ะ ยังอยู่ ตอนนี้ก็นั่งรอไปฮะ จนกว่ามันจะมากัน ตัวนี้ถ้าสามตัวนี้ไม่ไปไหนก็สบายแล้ว ตื้อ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 โอเค ผมเกลียดไอ้พัดลมนี่แม่งมากแบบมันเสียงดังหนวกหูสุดๆเลยฮะ พลังงานยังอยู่ครับ <laughs> ว่าไงสุดหล่อคืนนี้สักดอกไหม เอาเข้าไปครับ <laughs> เอาโอเคยังอยู่แล้วก็ยังมีอย่างน้อยก็มีเพื่อนให้คุยนะฮะตอนนี้ จัดไปเลยดอกเลยครับเพ่ นะฮะ อ๋อยังอยู่ยังอยู่ คืนแรกเขาบอกว่าสบายมากคืนแรกไม่ต้องทำหาอะไรกันเลยนะฮะอยู่เฉยๆแค่นั้นแหละนะครับผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูแม่งจะมาเว้ย มาละมาละเพื่อนผมเป็นไง โอเคยังอยู่ <laughs> เอาให้เปลี่ยน <laughs> เอาให้เหลือทั้งคืน <laughs> ยังอีก โว้ย โดนล้อประจำฮะคำนี้ แงะ อยู่ไหมโอเคยังอยู่ครับทุกคนยังอยู่ดีฮะ ไอ้น่าจะเป็นพี่ฟ็อกซี่นะฮะไอ้กระ ไอ้หมาป่าน่ารักนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรนะตีหนึ่งอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องเอ่อการลงคลิปนะฮะก็คืออย่างแรกก็คือ เอ่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วเว้นกูแล้ว หมูตกใจ โอเคคุยกันใหม่นะฮะ ก็ผมถ่าย พี เอส โอ ไปแล้วนะครับการบวกดาบคาตานะ เอ้ยไม่ไม่บอกดีกว่าว่าทำคลิปอะไรไม่ทันแล้วกูบอกไปแล้ว <laughs> ขอโทษนะครับผม ก็คาตานะสิบสองดาวผมก็ทำคลิปไปแล้วนะให้แหกกันชิบหายไว้ปวงนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อที่หลังนะฮะ ถ่ายมานานละ อาจจะล้าสมัยไปบ้าง เดี๋ยวผมตัดต่อให้ลงคลิปลงในช anel ทีหลังนะครับ อ่าเอาคลิปนี้ไปก่อนแล้วกัน อย่างน้อยเด็กเด็กก็ขอมามีคนส่งมาให้ก็ต้องเล่นสักหน่อยนะฮะมันห้ามไม่ได้จริงๆนั่นไง พี่กระต่าย พี่กระต่ายยืนไปเดินเล่นอยู่ตรงโต๊ะนะฮะ เอาใคร จุบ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 อ่าโอ้ยอ่ะไอเชยนี่แม่งหืนนะไอแม็กหืนมากเลยสัตว์เอ้ย ทำให้หายกูพอละ กระต่ายนะโอเค มันเกลียด มันมาแล้ว มันมาแล้ว อ้า โอเคยังอยู่ไหมโอเคยังอยู่ฮะ พี่เป็ดพี่หมียังอยู่พี่กระต่ายช้อปปิ้งอยู่ตรงที่กินข้าวนะฮะ ที่สามละ ยังมากันไหมไม่มาแล้วใช่ไหม ดำพี่มึง ถ้าคุณสังเกตดีๆนะจะได้ยินเสียงว่าดำดีดำดีดำ ไอ้ ไอ้หูไม่เดินไปแล้วอะไรวะ แม็กไอ้เหี้ย บอก บอกกูตีน บอกกูไม่ใครถาม มาแล้ว ขออภัยที่พูดคำหยาบนะฮะเพราะว่าไม่ได้แคสเกมหลายวันปรับสภาพไม่ถูก นะผมก็คุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยแหละ อยู่ปะอยู่ใช่ปะเฮ้ยไม่อยู่แล้วอะ โอ้โห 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 มาเป็นตัวเลยกระตูเอ้ยแบ่งไอ้ ยังไม่จบอีกแม็ก เออ โอ้โห เป็ด เป็ดอยู่ไหน เป็ดครับ โอ้โหพี่เป็ดอยู่นี่เหรอ มึงยังอยู่อีกกระต่าย เอาไอเดีย พี่เป็ดอยู่ด้านขวามือของเราฮะ อ้าวหายไปแล้วเวรละ พี่เป็ดครับไม่เอา พี่เป็ดจะทำร้ายผมเลย ไม่ยังอยู่อีกก็แม่ง พี่มันขึ้นท่อครับใช่ปะ อะไรใครเคาะใครเคาะอะไร ไม่ต้องมาเคาะไม่เอาไม่รับแขกวันเนี้ย บอกเลย ยังอยู่นะโอเค ตอนนี้ก็ตอนนี้หาพี่เป็ดก่อนแล้ว พี่เป็ดแม่งตัวดีบอกเลย โอเค ยังไม่ไปอีกแม่ดื้อจริงๆเลย โอ้ย ตีสี่แล้วนั่นนั่นนั่นขึ้นแม่งขึ้นทอแล้ว ยังไม่ไป แบตเหลือนิดเดียวนะฮะ เช็คที่ไปยัง โอ้โหมึง <laughs> อยู่ยงคงกระพันมาก <laughs> นี่ก็ตายไปกูไปเถอะ <laughs> จริง โอ้โห ตาเหลือกไปเลย เมาอ่ะกัญชาเลยกับกัญชากัญชา ยังเองยังไม่ไป พี่เป็ดอยู่แคมป์แปดนะครับไอ้แคมป์เจ็ด เออพี่หมีอยู่ที่เดิมถือไม้กากากตัวหนึ่งนะฮะอย่าไปด่าแม่งเดี๋ยวแม่งมา ชี้ตา แบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราต้องอยู่เฉยๆแล้ว มันไม่ยอมไปสักทีครับดูดิ แบตแม่งลดเรื่อยๆเลย โอเคที่เดิม ไปแล้วมั้ง ไปแล้วไปแล้ว โอเค ลงไปปอดหนึ่งครับ ตีห้าแล้วตีห้าแล้ว เร็วๆให้ว่องให้ว่องเดี๋ยวก่อนแคมโอเค แคมเจ็ด พี่กระต่ายอยู่ไหน หายไปไหนหมดวะ หายไปไหนหมดไม่รู้นะฮะ เรื่องนี้ไม่แน่ใจ รู้สึกว่าพวกเขาจะมุดท่อไปแล้วนะ โอเคพี่หมีเริ่มออกโรงแล้วฮะ โอ้ยพี่กระต่าย เจ็ดมายังไม่มาใช่ไหม ใกล้จะหกโมงแล้วครับหกโมงเช้าแล้ว โอเค พี่หมีที่เดิม แคมแปดพี่กระต่าย พี่เป็ดอยู่ไหน พี่เป็ดครับ พี่เป็ดอยู่แคมเจ็ดนะฮะ แคมหนึ่ง แคมห้า แคมเจ็ด โอเค โล่งใจอยู่ครับ โอ้ย ตายตายกดดันจริง สิบห้า ไม่ต้องมาดำดำดำแถวนี้ โอเคครับ แบตเหลือแค่นี้ แคมห้าไปแล้วครับหนึ่ง แม่งอยู่แถวนี้จริงๆ แบตเหลือสิบสามสิบสองแล้ว เฮ้ย แต่หกโมงแล้ว เร็วดิ เร็วเร็วกูคาดหวังเวลานั้นมันอยู่ หกโมงสักที เออ yes เย้ โห กินน้ำด่วนเลย อ้าว มึงเริ่มเลยเหรอ คือไม่ถามเลยเหรอ ใช้วิจารณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ คำหยาบจะเยอะไปหน่อย กูมึงเป็นเรื่องปกติครับตอนนี้ <laughs> ต้องปรับต้องปรับสภาพอะ คือไม่ได้แค่หลายวันเพราะอะไรขี้เกียจนะฮะแบบไม่มีอารมณ์แบบ อารมณ์ศิลป์มันยังไม่มาฮะ
Uh, hello?
ปิดแม่งหมันไส้ โอ้โห มาถึงมันก็ออกโรงแล้วดูดิ มาแล้วฮะ <laughs> บี หนึ่ง บี หนึ่งกับห้าโอเค เราอยู่เฉยๆ เย้อ่าฮะ เดี๋ยวดูสิโอเค B ชิบหายแล้ว อือหือไฟฟ็อกมึงมาทำไม ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ เอาแล้วฮะ งานเข้าแล้ว ไฟฟ็อกมาแล้วฮะหมาป่า เอาเอา เสียงใคร เสียงใครวะ โอเค ได้อยู่ ห้าไปแล้วครับ อ๋อห้ามาหนึ่ง ไฟฟ็อก อุ๊ยอุ๊ยเสียงอะไร ขออย่างเดียวอย่าให้มันมานะฮะ โอเค ช่วงล่าท้าหมีของแท้เลย อยู่ห้าไม่มีไฟฟ็อกอยู่หนึ่งสี่ อีกตัวอยู่สอง เอ ข้างๆเราเนี่ย เอ๊ะทำไมข้างๆทำไมได้ยินเสียงก้องแกงก้องแกง เสียงไมค์อื่นหรือเปล่า ไอ้เหี้ย มันขึ้นท่ออะ <gasps> โอ้ โอเค โอ้โหมึงสามเลยนะฮะ เจ้มจนมาก แล้วยังไงโอ้โหไอ้ตายเหรอจอร์ด อืม ไปให้ไวนะแบตจะหมดเอา โอเค โอเคเราห่วงแค่สิเอ้า ทำไมไม่มีกล้องกล้องเสียยังไง What ทำไมกล้องถึงเสีย เอายังไงอะงงแล้วมึง โอ้โห งั้นบ่ ไม่ต้องเลยคือไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีพลังงานรถด้วยนะฮะ ปกติไม่มีหรอกโรงงานที่มีพลังงานอย่างเงี้ย ไปแล้วหนึ่ง มาอีกหนึ่งฮะขึ้นท่อไปแล้วฮะ ไม่ต้องดูหน้ามันหน้าตบจริงๆ ยืนสองได้ก็พอละไฟฟ็อกอยู่ที่เดิมนะฮะ โอเคไป บี หนึ่ง ยังอยู่ครบนะฮะ อืม แบตเราเหลือเอ่อยี่สิบหกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่ายังค่อนข้างที่จะ ยื้อได้ในระดับหนึ่งนะครับ โอ้ย เราจะไม่มีวันกลัวไอ้พวกเป็ดโง่ๆพวกนี้ได้หรอก บอกเลย บี หนึ่งอยู่ใช่ไหมโอเค เอ หนึ่ง ไฟฟ็อกอยู่ไหนที่เดิมเลยมึง ไฟฟ็อกที่เดิมนะฮะ ทำไมถึงเรียกไฟฟ็อกกันเหรอเหมือนจะบอกไปแล้วนะ นะ Google นะฮะไฟฟ็อก เป็นหมาป่า เอ สี่ สี่ เอ บี หนึ่ง สอง เอ ครับ สี่ เอ ได้อยู่ครับ ฮ่าฮ่าฮ่าแบตเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตีสองแล้วด้วยประหยัดโดยด่วน ต้องประหยัดแล้วครับตอนนี้ ไม่งั้นเราจะไม่รอดจากคืนนี้นะ บีหนึ่งไปแล้วครับ บีหนึ่ง ชิบหอยแล้วครับ แคมเสียครับแคมข้างซ้ายเราเสียแล้ว โอ้โหแคมเสียมาเลยมึง ตลอดอะพี่กระต่าย ทุกงานอ่ายีเดียมาดีแล้ว <laughs> พี่กระต่ายไปเร็ว ให้ห้อง คือแบบ มัน กระต่ายแม่ง กวนประสาทอะครับจริงๆ อ่าอยู่เฉยๆแล้วมึงอะเอออยู่เฉยๆเลยไฟฟอกเป็นไงบ้าง นิ่งเลยไฟฟอกอ้าปากเหวอเลย โอเคฮะ วันนี้จะจะเล่าไงให้ทุกคนกลบความกลัวทุกคนได้วะ เออเว้ย เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องไว้มีงูตัวหนึ่งเออมีชาวนาคนหนึ่งครับมีชีวิตลำพังเว้ยไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตายครับผมเออ เออแล้วเสร็จแล้วชาวนาก็สงสารเลยเก็บมาเลี้ยงเลยครับ เออ โดยไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> มาเป็นเพลง <laughs> ปล่อยมันไปแล้วเรื่องที่ผมเล่าไป <laughs> กบความกลัวนะดีๆมากตีสามครับแปดสามสิบสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่น่ารอดครับคืนนี้ บอกทงๆพี่กระต่ายอยู่ สี่ เอ นะฮะก็พี่เอ้ยพี่เป็ด สี่ เอ แล้วก็ สอง เอ นะฮะ ถ้าเป็น เอ สี่ ก็กระดาษเลยครับผม นะตามสรรพสินค้าทั่วไป นะจะอย่าสนใจครับกบความกลัวเฉยๆ นะฮะยังอยู่ไหม ชิบหายแล้วครับกระต่ายไปโอ้โหมึง นะอ้าวพี่เป็ดหาย แม่งยืนเทียบข้างๆเลยอ่ะ ต้องเช็คทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหรือเปล่าเนี่ยครับพวกคุณเนี่ยฮะ มันเป็นเด็กกันได้ไงวะ สอง บี สี่ บี นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาตอนไหนนะฮะ ก็ตีสี่แล้วจะเอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋ไม่มีฮะจะเอ๋ ยังอยู่ที่เดิมครับอ้าวชิบหายแล้วครับไปหนึ่งคนแล้วฮะ โอ้โหตายเหอะจอร์จซาร่าเซลลุ่มอะไรก็ตาม <sighs> มาไปคนแล้วโอเค คนนี้ยังห่วงได้คนนี้มัน ยังถือว่าใช้ได้นะ แบตเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ตาย ไปละ ไปก็ มาแล้วก็ไปมาทำไมไม่ต้องมาดีกว่า นะกลับบ้านไปเถอะจริง ชิบหอยแล้ว ไอ้เชี่ยแม่งเอาแคมกูซะเละเลยอ่ะแคมนี่เละหมดแล้วนะฮะแคมแคมกล้องนะครับ ที่เดิมเลยได้ โอเคโอ้โหมาจุดเดิมเลยมึงเอ้ย ฝั่งขวาไม่มาบ้างหรือไงครับ อย่าท้าเดี๋ยวแม่งมาทำไม ใจ อยู่ตรงนั้นแหละโอเค ตีสี่จะรอดปะวะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแบตอะคิดดู ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วอ่ะ นั่นไงโอเคไปเจ็ดละยังหายห่วงอยู่ กระต่ายอยู่ไหนวะกระต่ายอยู่นู่นโอเค ก็ตีห้าแล้วนะผม ไม่น่าจะรอดนะคืนนี้เพราะว่าแบตเหลือแค่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะรอดเพราะว่าตีห้าแล้ว ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับโหแม่งลดที่แบบแบตแม่งลดเป็นวิได้เลยอะแบบนับวิได้เลยมายัง ไม่ทำไมไม่มาแปลกนะเนี่ย อุ้ย อุ้ย ไฟฟ็อก ไอ game over สุดท้ายก็เจอ ไฟฟ็อกเล่นกูแล้วโถ่เฮ้ย ให้ตาย เอาละ นำใจครับ คืนที่สองนะฮะ ก็หวังว่าคนที่ซื้อเกมให้ผมจะสะใจพอสมควรนะที่เห็น ตกใจอย่างนี้นะอืมทุกคนสะใจก็รู้หมดอะใช่ผมก็ดูคนอื่นผมคนอื่นคิดผมก็สะใจเหมือนกันนะ <laughs> นะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะที่ซื้อมาให้นะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม ทุกคนที่เออขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปใหม่ก็ ไม่ขอสัญญาว่าจะลงทุกวันนะครับเพราะว่าแล้วแต่อารมณ์ผมจริง วันไหนมันศิลปินมาก็จัดนะครับวันไหนไม่มาก็ไม่ cast เลย มันขี้เกียจนะพูดง่ายๆนะฮะโอเคขออภัยด้วยนะครับกับความเอาแต่ใจนะฮะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เขาเรียกว่ารอ feeling มาเว้ย รออารมณ์มาแล้วก็ cast ทีเดียวนะ โอเค นะโอเคคลิปนี้คงคงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้ฮู้ yeah.